อ่าไงหวัดดีนะนี่ไงเงินน่ะอือหือขอบคุณครับภาพวาดเป็นของคุณแล้วนะ เฮ้ยสาวๆฉันว่าได้เวลาแล้วล่ะ
เฮ้ยเธอแล้วเราต้องไปไหนอะ
ไปทางโน้นดิมะ
เออนี่เธอเราอยู่ที่ไหนอะ
เหมือนกับโรงเรียนยังไงก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยเธอไปทางนี้ยายเพชรมาเร็วเข้า
โอ้โห นี่พวกเธอ ยืนทำเผือกอะไรไปนั่งเท อุ๊ยโอเคค่ะ อุ๊ยนี่เธอจะไปไหนอะเฮ้ยฉันว่าห้องเรียนมาดูธรรมดายังไงก็ไม่รู้เหรอนี่เธอตื่นได้แล้วพวกเราต้องใช้ของพิเศษสินะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูมิติแล้วนะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยสีนี้แหละสวย
เอาเอ้ย
หายไปไหนวะเนี่ยฉันก็วางไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ่อต้องเอาของอีกอะ <laughs> อ่าใส่สีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ยแม่เจ้าอะไรมันจะดีขนาดนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะส่วนฉันเองก็ต้องใช้เจ้านี้
โอ้แม่เจ้าดีจังเบย
อ่ะแล้วนั่นเธอขนอะไรมาเนี่ย เฮ้ยไม่นะไม่ครั้งที่แล้วก็ทำให้บ้านพังเลยอ่ะ
อย่านะอย่า
โอ้ยมาทันจนได้
ไปเร็วเข้าเดี๋ยวพวกเราช่วย นี่ไงเสร็จแล้วจ้ะ <laughs> อุ๊ยขอบใจมากเลยนะ
เปลี่ยนเก้าอี้กับโต๊ะฉันเป็นอะไรเนี่ยฮะ แต่จะว่าไปแล้วมันก็สวยเหลือเกินได้เอไปเลยนะเจ้าครูให้
อ้าวไงหวัดดีจ้า
ไงจ้า <laughs> ไปเดทกันไหม
เวลาเจอพูดเนี่ยเสียงสองตลอดเลยนะมันน่ะ
กินอะไรแถวหน้าปากซอยดีไหมจ้า
ได้ อ้าวไงหวัดดีแอนดี้ จะนัดฉันไปกินอะไรอ่ะเฮ้ยเธอดูดิมันครบซ้อนอ่ะ <laughs> ไว้เจอกันนะจ๊ะ
จ้าไว้เจอกัน
เฮ้ยเราจะปล่อยให้เพื่อนของเราโดนหลอกไม่ได้นะแก
ฮะ
<laughs>
นี่เธอเป็นไรหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยฉันโอเค
ฉันต้องจัดการอะไรแล้วอะ
สาวคนไหนก็ต้องชอบดอกไม้ช่อนี้
ไงหวัดดีหวัดดีคือเธอชอบโต๊ะนี้ไหมอะ
ฮะ
เรียบร้อยไปนะ
แปลกจังเอาไงหวัดดีนี่ฉันอุตส่าห์ไปซื้อให้เลยนะ
ขอบใจจ้า
อือหือนี่เธอ
สวยแล้ว
อ้าวแล้วอะไรวะเนี่ย
ให้หาจะมันเลย เล็บฉันดูสวยจังเลยแต่ว่า
มันยังดูไม่อลังการปะนี่เธอ
อ่าอ่ารู้แล้ว
ยุ่งแต่เรื่องตัวเองนี่เธอเธอเห็นอะไรมะเนี่ย
โอ้ยนี่เธออย่ามากวนชาวบ้านนะปะ
นี่เธอถ่ายรูปสวยใช่ไหมถ่ายรูปให้หน่อยสิเฮ้ยดีจังขอบใจนะ
อ้าว
โถ่เอ้ยไม่ดีเลยอ่ะงั้นเราก็ต้องมาประดิษฐ์ของซะแล้วสิ เราอ่ะจะมาดัดลวดแบบนี้เป็นรูปเพชร จากนั้นก็ดัดให้เป็นรูปแบบนี้ ใส่คริสตัลสิคะจะรออะไร จากนั้นก็ใส่เพชรลงไปอีก เฮ้ยสวยจังเลย โอ้ยเฮ้ยแม่เจ้าถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ฮะโอ้ยอะไรวะมีแค่ไลน์เดียวนี่ฉันหน้าตาไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
Huh?
เฮ้ยใหญ่นี่ฉันอุตส่าห์ทำหน้าสวยไม่ได้สักไลค์เลย อ๋ออ๋อรู้แล้วงั้นก็ทำตามเลยแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยหาจริงๆอ่ะแบบนี้แบบนี้ โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเนอะ
ใช่
เอาไงสาวๆวะดี
ไงหวัดดีจ้า
เออกลิ่นเธอเน่ามาก คือเวลาเราอาบน้ำมันไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยดิ โอ้ ไงวะดีจ้าเอ้ยไปซะไป
ฉันไม่ง้อเธอแล้วจ้ะ
เอาล่ะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันแล้วนะครับคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะได้รูปแบบไหนครับ
ฉันหน้าไฮโซนะคะ
ไม่ฉันอยากได้แบบรวยๆอ่ะ
เออของฉันขอตลกได้ปะ
อ๋อได้ครับ ยิ้มนะครับยิ้มเลยอ๋อฮะดูที่กล้องนะครับ เอาล่ะครับมาดูผลงานผมได้เลยนะ นี่ขอดูหน่อยสิ
Hmm. Um.
เอาไม่เห็นมีหน้ามีตาเลยเฮ้ยอะไรวะ
ฉันว่ามันก็ดีออกนะเฮ้ยฉันชอบอ่ะ โถ่เอ้ย สวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแผ่นดินไหวเว้ย
ระวังนะ
เฮ้ยรูบี้ใจะเย็น
เดี๋ยวฉันเก็บขึ้นมาเอง
เออใช่
Oh, wow.
ต้องหาอะไรมาใส่นะเข้าใจเปล่า
อ๋ออย่างนั้นเหรอ นี่ไงลองใช้เจ้านี่ดูมา เราอ่ะจะย้อมสีก่อนนะจ๊ะ
อืมฉันว่ามันยังไม่พอนะ งั้นก็ต้องเรียงคริสตัลจากเล็กไปใหญ่
โอ้โหสวยจังเลย เฮ้ยเก่าจังเลยที่เนี่ย ฮะอะไรอ่ะ นี่ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยสิว่าเจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฉันไม่รู้อ่ะ โอ้อุตส่าห์คิดทั้งคาบเลยนี่เราลืมอะไรวะ
Hmm.
เอานี่เธอนั่งอยู่เฉยๆทำไมอ่ะกินข้าวดิ
นั่นน่ะสิจะรออะไรอยู่เล่า
โอ้
ใช่รู้แล้วลืมลืมข้าวอ่ะ
นี่เธอฉันรู้แล้วล่ะ
งั้นเราก็ต้องเขียนโน้ตไหมอย่าลืมอาหารแล้วก็ลิปสติกเฮ้ยขอบใจนะไม่เป็นไรจ้ะเฮ้ยฉันไปเรียนก่อนเด้อโถ่เอ้ยอุตส่าห์จดโน้ตดันลืมจนได้ เอ๊นี่ฉันลืมอะไรวะอ๋อแผ่นโน้ตก็ว่าลืมอะไร
นี่เธอฉันว่าต้องแต่งให้มันสวยกว่านี้นะ
อ๋อเออเออไว้ค่อยทำทีหลังก็แล้วกันเราจะตัดกระดาษออกมาให้เป็นลวดลายแบบนี้เลย อ่ะนี่ยังไงล่ะเจ้าแค่ แล้วก็ติดที่กระดาษโฟมจากนั้นก็พับให้เป็นซองแล้วก็สอดเจ้านี้เข้าไปเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะไม่ยังไม่เสร็จนี่ต้องใส่โซ่ซะก่อนใช่แล้วเธอจะได้พกติดตัวได้ยังไงล่ะอุ้ยขอบใจมากเลยนะนี่พวกเธอมาจัดงานปาร์ตี้เล็บกันดีไหม เฮ้ยเฮ้ยตัวจริงนี่หว่าคือฉันน่ะติดตามดู troom troom มาตลอดเลยนะคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอ๋อได้เลย อุ๊ยโถ่เธอเนี่ยนะ มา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 เดี๋ยวฉันจัดการเองอ้าวจะจะไปไหนอะเดี๋ยวมา เออฉันต้องมีโต๊ะทำงานเนี่ยอืมอันนี้ก็แล้วกัน เราจะตัดกระดาษเลยนะ เราจะตัดออกมาให้เป็นรูปร่างแบบนี้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็พับเลย เออ เฮ้ยจะดีหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงเสร็จแล้วเอาที่เหลาดินสอมาสินี่ไงนี่ไงจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปตรงเนี้ยอ่ะติดเทปด้วยนะเราจะใส่เจ้านี้ลงไปเลยเด้อ และและและมาเซ็นชื่อกันจ้ะ อันนี้ของเธอแล้วอันนี้ก็ของเธอด้วยนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห sensitive เว้ยนี่เธอช่วยหน่อยสิเออฉันโอเคขอบใจ หวัดดี happy birthday นะ แล้วของขวัญฉันล่ะ วันนี้วันเกิดครูเหรอขอโทษค่ะเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยไม่มีอะไรเลยเหรอพวกเธอมันใจร้ายใจดำเฮ้ยทำไงดีอ่ะเออรู้แล้ว เราจะตัดยางลบออกมาเลยนะจ๊ะ ไงหวัดดีเธอเดี๋ยวฉันช่วยใช้นี่ด้วยนะแล้วก็ต่อกันแบบเนี้ยเสร็จแล้วเฮ้ยเราจะทำไงต่อ อ๋อนี่ไงใส่เนี่ยดีไหมดีไหม เฮ้ยดีอ่ะ ครูคะครู โอ้ยให้ฉันเหรอขอบใจมากเลยนะ ของขวัญเนี้ยถูกใจเจมมากเลยจ้าเด็กๆได้เวลาสอบแล้วนะถึงจะให้ของขวัญครูแต่ใช่ว่าครูจะปล่อยเก่งขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมเออเชิญ เฮ้ยเราจะไปซ่อนตรงไหนดีวันนี้ อ๋อต้องเปิดแล้วล่ะ อุ้ยขอบใจนะ <laughs> ได้มาแล้ว นี่เธอข้อสี่ตอบอะไรอ่ะเออตอบข้อ A อ๋อเหรอ มาแล้วค่ะมาแล้วแถมในเนี้ยก็ยังมีแผ่นลอกข้อสอบ เอานี่เธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ยใครใครบังอาจมาลอกข้อสอบ เฮ้ยสวยแล้ว ไปเลยเธอน่ะสอบตกแล้วไม่ต้องมาหาฉันนะ ครูค่ะหนูขอโทษ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ เฮ้ยจะปิดเทอมแล้วเหรอ เฮ้ยดีจังเลยเนาะงั้นเราก็มาสร้างชิงช้าดีไหมฮะ อืมดีเนาะ
สวัสดีจ้า
สวยแล้ว เอาเฮ้ยเออเออเราอยู่ที่ไหนอะเหม็นเนอะเฮ้ยทำไมมันถึงเก่าขนาดนี้ นี่เธอมาสร้างห้องกันเลยดีไหม เดี๋ยวฉันจะเขียนแปลนบ้านเอง เราจะสร้างมุมห้องกับเธอแล้วก็อันนี้ของฉันขอดูหน่อยสินี่ไงเสร็จแล้วเป็นไงเป็นไงสวยเปล่า อันนี้ชั้นที่สองของเธอเลยนะส่วนฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ เออฉันดูแล้วก็งงอ่ะ เอ้าจะไปไหนอ่ะนี่ฉันเจอบันไดแล้วฮะ ฉันก็เจอของแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปทำความสะอาดดีกว่า เอาของออกไป มาเดี๋ยวฉันช่วยนะ เฮ้ยสวยจุงเบยอ่ะ งั้นก็มาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวฉันไปเอามาเพิ่มอีก เพิ่มเออตรงนี้หรือเปล่าเออหนักจังเลย ใช้แรงงานก็แบบนี้แหละ นี่เธอถือไว้นะเดี๋ยวฉันจะใช้สกรูเอง เรียบร้อยนี่นี่นี่ขอลองหน่อยดิอ๋อได้ อ่าโอเค เฮ้ยทำได้แล้วงั้นก็ได้เวลาย้ายที่เลยฮึบ นี่เธอจะเสียเวลาทำไมเนี่ยเราน่ะมีพลังนะเธอรู้หรือเปล่า แบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลย อ่ะสาวๆ นี่ฉันจองชั้นที่สองนะ อ่าอ่าจะบ้าเหรอชั้นสองของฉันใช่แล้วงั้นเราก็มาเป่ายิงฉุบกันเลยดีกว่าอ่ะเป่ายิงฉุบอ่ะเป่ายิงฉุบโถ่ยวิ่งเร็วเข้านี่นี่คิดจะโกงอย่างนั้นเหรอฮะ ชั้นที่สองนะของฉันอ่ะ เฮ้ยเอาไปเถอะ ฮึบฮึบ เฮ้ยมันสูงอ่ะเฮ้ยทำไงดี ต้องใช้อะไรรองเท้าซะหน่อย เฮ้ยขึ้นไม่ได้ ของกระจอกเอ้ย เฮ้ยเพชรเธอไปไหนเปล่าเออนั่นดีเอาหน้าใจเย็นๆหน่อยค่ะจ๊ะ นี่ไงเสร็จแล้ว เฮ้ยสวยอ่ะ
คือไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
เฮ้ยเธอเราจะต้องติดเจ้านี้สักก่อนสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
เออเธอนี่มันเด็ดจริงๆเลยว่ะ
ฉันน่ะชอบสีแดงมากเลยนะ อ๋อเหรอเหรอฉันน่ะชอบสีเขียวอ่ะ
ฉันน่ะชอบสีขาวขาวบริสุทธิ์ยังไงล่ะ ใช่
เฮ้ย
หืม
ฉันจะใส่ที่นอนเลยนะ
นี่เธอคิดว่าไงอ่ะสวยไหม
เฮ้ยขอขโมยไปก็แล้วกันนะ เฮ้ยนี่มันของฉัน ไม่ของฉันต่างหากเว้ยเอาคืนมาเลยนะไม่
งั้นเหรอได้งั้นเธอก็นอนตามสบาย
เฮ้ย ฉันว่าที่นอนเธอนี่มันกากมาก เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้แผนเธอใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิยะ ฉันน่าจะใช้พลังของฉันเอง
Hmm.
โอ้มันหนามากฉันไม่มีอะที่นอนอ่ะ
โอ้ยเธอนี่เอาแต่บ่นไม่ยอมทำงานเลยนะเธออ่ะมาแล้ว
เฮ้ยขอบใจ
ไม่เป็นไร
เอาล่ะที่นอนฉันเสร็จแล้วนะเธอ
เอ๊ะเหมือนจะมีอะไรขาดไปอ่ะ
หืม
อ๋อรู้แล้ว
Hmm.
ขอหน่อยนะ นี่เธอขอแลกหน่อยได้ปะอันเนี้ยมันแหวนเจ๋งเลยนะยะ
อ๋อได้ค่ะเอาไปเลย
โอเคโอเคอ่ะ นี่ไงฉันได้มุ้งมาแล้วนะ
Hmm.
แล้วก็ใส่ไฟอ่ะ อันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ
Hmm.
ต้องเปิดประตูมิติแล้ว ไงจ๊ะขอแชนเดเลียเพชรหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ เอออย่าลืมจ่ายด้วยนะครับ
อ๋อเรื่องนั้นไม่มีปัญหาไปเลย
โอ้โหแม่เจ้าดีจังอ่ะ
เฮ้ยดีสวยเลยนะเนี่ย
โห ทุกคนมีแชนเดเลียหมดเลยอะประตูไม่เตะ
Hmm.
เอาอะไรอีกอะโอ้ยเอาไปเลยไป
แล้วนี่ฉันจะเอาไว้ทำอะไรล่ะเนี่ย
หืม
เฮ้ย
เอาไปเลยไป
โอ้ยเจ็บชะมัดเลย ต้องให้ช่วยแล้วล่ะมั้ง ฮะ นี่เธอจะขออะไรอีกอะก็ขอเจ้านั่นหน่อยสิ เออก็ได้ก็ได้เอาไปเด้ ขอบใจนะอ่ะนี่เธอฉันให้
โอ้ ขอบคุณนะเธอนะ เฮ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรจ้ะ เอวิธีทำโคมไฟอย่างนั้นเหรอ
เสกคาถาโอ้ไม่รู้จะเฮ้ยได้แล้วอ่ะเฮ้ย ฉันเองก็อยากจะได้เหมือนกันน่ะ นี่กลายเป็นโคมไฟให้หน่อยดีเอาเฮ้ยได้ไงฟะเนี่ย
นี่เธอเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ มามาช่วยกันนะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ใช้ค้อนสิ
เฮ้ยเสียงดังจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
นี่ผนังเธอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอมแล้วก็เกยเอามาละฉันได้ไมโครโฟนด้วย
ไม่ฉันน่ะเสียงดีกว่าเธอ
ไม่เสียงฉันดีกว่า
เฮ้ยพวกเธอเนี่ยทำอะไรไม่เกรงใจชาวบ้านเลยงั้นก็ต้องใส่ผ้าม่านซะหน่อย ทีนี้ก็อ่านหนังสือได้
นี่มาร้องเพลงกันดีกว่าเนอะ
นี่สาวๆ เอ้าไปไหนแล้วอะโธ่ก็กะว่าจะโชว์ห้องเราพอดีเลย
อยู่นี่ <laughs> เซอร์ไพรส์
เตียงเราเนี่ยดูเป็นระเบียบเหลือเกินนะ เฮ้ยนี่เธอมานั่งแบบนี้เตียงฉันดูไม่โอเลยอ่ะนี่ลุกไปหน่อยได้ไหมเนี่ย เธอดูสิต้นไม้ต้นนี้สวยเปล่าเอ้ยไปซะไปเชี่ยวเชี่ยวโธ่อุตส่าห์เอามาให้บ้าจริงเลยถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องวางกับดักซะแล้ว
นี่เธอไปนั่งห้องยายทับทิมดีไหม
เดี๋ยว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 ดูดิอุ๊ยโทษทีคือมันขึ้นมาเองนะฉันไม่เกี่ยวนะจริงๆ เฮ้ยข้อความวันนี้วันเกิดของเพื่อนนี่หว่า อ๋อวันเกิดเพื่อนได้
เอ้าวันเกิดยายนี่เหรออุ๊ยตายแล้วต้องให้ของขวัญสิ Happy Birthday นะจ๊ะสาวๆ
โหของขวัญน่ะ
Wow!
อุ๊ยหมอนทับทิม เฮ้ยหมอนมรกต โอ้โหแม่เจ้าเพชรนี่หว่า
Wow!
สวยจังเลย
เฮ้ยทำไมมันนุ่มแบบนี้เนี่ย มาม่าวางไว้ตรงนี้เลยเอ๊ะแต่ว่าเราจะเอาของทั้งหมดไว้ตรงไหนดีอ่ะอ๋อรู้แล้ว งั้นก็วางไว้ตรงนี้ดีกว่านะ ทุกอย่างอาจจะอยู่ในนี้แหละ
นี่
ของฉันด้วยอ่ะแล้วก็ของฉันด้วยอ่ะ เออคือมันรกหมดแล้ว อ๋อฉันรู้แล้ว นี่จะทำอะไร จ่ายเงินค่าฝากของมาซะก่อนสิยะ
โอเคโอเคเอาไปเลยไป
ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะฉันจะเสียตังค์แบบนั้นไม่ได้แล้ว
Hmm.
แล้วก็ใส่ของเพิ่มดีกว่า
Wow!
ส่วนของฉันก็มีนะยะ
ของฉันก็ต้องตกแต่งด้วยมรกต
หืม หุยกรอบรูปอะไรอะสวยจังเลย เอามานี่มา ไม่ของฉัน เอามานี่ นี่เรามาญาติดีกันดีกว่าเนอะ อืมสะอาดดีจริงๆเลยนะ แล้วนั่นใครอ่ะ
ในที่สุดก็ได้เวลามาพักร้อนแล้ว
อืมฉันเองก็อยากจะหาเวลาว่างๆอยู่กับตัวเอง
อยากจะไปว่ายน้ำแล้วสิ
โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับไง
ไง
เหรอ นี่เธอมาได้ไงอ่ะ
ฮะเธอตามฉันมาทำไมเนี่ย
จะบ้าเหรอนี่ฉันต้องอยู่กับพวกแกเหรอเนี่ย
ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่เธอนี่มันห้องของฉันเธอจะมาทำไมเนี่ย
เอาเธอพูดเรื่องอะไรนี่มันห้องของฉันเหมือนกันงั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันเลยดีกว่ามะ ไปไปเร็วเข้า
เออเดี๋ยวครับคือมันมีแค่เตียงเดียวอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
Oh.
เย้เย้เย้ตื่นเต้นจังเลย
หอนี่ฉันจองโรงแรมห้องสวีทไปนี่หว่าฉันต้องไปคุยให้รู้เรื่อง
นี่นี่นี่อย่าไปมีเรื่องกับเขาเลยนะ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 นี่เธอดู ฉันเจอเจ้านี่ด้วยนะ ฮะ
Hmm.
ดูสิในกล่องนี้มีอะไรก็ไม่รู้อะ
ไหนขอดูหน่อยเฮ้ยมันเขียนติดเอาไว้ว่าห้ามเปิด
Hmm.
งั้นก็เปิดเลยดีกว่าเนอะ
Wow.
โอ๊ยแสบตาชะมัดเลยอะ <laughs> นี่เธอดูสภาพเธอสิ
เฮ้ย
ฉันมีหาง <laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยนะอย่ามาถ่ายรูปกันจะได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
โธ่ล้อคนอื่นดูสภาพตัวเองซะก่อน
ฮะเฮ้ยฉันเป็นนางเงือกเหรอฉันว่ามันก็ดี
เนอะเย้ <laughs> ฉันว่าแผนเนี้ยไม่ work แน่นอน งั้นเราก็ต้องวางแผนใหม่
อันเนี้ยดีมะ
เอาของพวกนี้ออกก่อนดีกว่าเนอะ ได้เดี๋ยวเสกเวทมนต์ดู ย้ายไปสิวะ ไม่เห็นได้เลยอ่ะไหนเธอลองดิ
อ๋อเหรอ นี่เรามาช่วยกันสิ
โอ้ ฉันว่าไม่ได้ผลนะ เอ่อแล้วไม้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย
Hmm.
เฮ้ยน้ำมาจากไหนอะเฮ้ยหางฉัน
Wow.
เออฉันฉันฉันขอโทษเดี๋ยวฉันเอากลับมาไว้ที่เดิมนะ
เออไม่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 แบบนี้แหละดีแล้ว
เหรอ
โอ้โหนี่เธอพลังเกินต้านทานจริงๆเลยอ่ะดีวะฉันขอชมเลยนะงานเนี้ย
ได้เวลาที่เราจะต้องมาตกแต่งบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะวาดรูปปลาแล้วนะ
ฮะ เร็วเข้า <laughs> ระบายสีเลย <laughs> สนุกเป็นบ้าเลยอ่ะข้าวดีค่ะอ๋อเหรอเออเออว่าจะโทรหาพอดีเลยอ่ะจริงนะจะมีหางแล้วก็มีเกล็ดปลาด้วยโอ้ยรู้สึกแปลกมากเลยแก ไม่ช่วยแล้วก็ยังทำให้น่ารำคาญอีก นี่ทำงานทำการดิเฮ้ยอะไรอ่ะฉันเองก็ทำงานอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ
เออเออดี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 
What?
นี่มาสร้างเตียงกันมะเดี๋ยวฉันจะต่อไว้ตรงนี้นะแล้วก็เลื่อยเลยอ่ะ เรียบร้อยแล้ว
นี่ฉันไม่อยากจะอวดหรอกแต่ว่าฉันมี iPad ที่สามารถทำให้งานมันง่ายขึ้น
อ๋อเหรอเหรอเหรอทำไงอะ
ก็คลิกตรงนี้ไงเห็นไหม
เฮ้ยเจ๋ง
เอามานี่
เอ้าก็นึกว่าจะให้ฉันใช้ซะอีกอะ
เราจะใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ ชั้นที่สาม
ว้าว
โอ้ขอลองบ้างดิ
เฮ้ยเธอทำอะไรลงไปวะเนี่ยเฮ้ยดีนะที่มันสามารถอันดูได้อะ
นี่พวกเธอหวงของดีนักใช่ไหมนี่เลย
โหทำได้ดีมาก
เย้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเฮ้ยเดี๋ยวฉันมา <laughs> ฉันเอามาแล้วเด้อเออขอบใจ หนักจังเลยอ่ะไม่เห็นจะหนักเลย เฮ้ยฉันนึกว่าจะโดนที่นอนทับตายไปซะแล้ว
ได้เวลาที่เราจะต้องมาตกแต่งกันแล้วคือใช้เวทมนต์น่ะนะมันก็เลยง่าย
แล้วก็ใส่มุ้งด้วย
สวยปะล่ะ นี่เธอมีไอเดียว่าไง
ไอเดียของฉันก็คือจะเป็นแนวสาหร่ายใต้ทะเล เออสวยนะเนี่ยดีนะที่ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน อุ้ยมาแล้ว เฮ้ยเธอปลาเธอไปไหนอะ เออเธอเธอเธอใจเย็นใจเย็นก่อนได้ไหมนะ
โอ้ยนี่เธอเดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะ
ใช่นี่ไง
ปะการังฉันก็มีนะ
พวกเธอขอบใจมากเลยนะ
ก็เพราะว่าเราเนี่ยเป็นนางเงือกไง
ขอบใจ เอออ้าวเธอไปไหนแล้วอะ
ฉันอยู่ตรงนี้ใช้อะไรต่อดีนะ โห มีคลื่นทะเลด้วยอ่ะ
นี่เธอนี่เธอขอถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากได้ background แบบเนี้ย
ได้ยิ้มนะเออมุมนี้แหละได้เออดี
เฮ้ยทำไมมีน้ำไหลลงมาแบบเนี้ย ขำจะมันเลยว่ะ เธอรำคาญเว้ยอ๋อฉันรู้แล้วแหละ บ่อปลาเหรอเฮ้ยน้ำเต็มเลยอ่ะ งั้นคงจะต้องใช้ <laughs> ตะเกียบดีกว่านะ นี่ไงเดี๋ยวฉันจะทำผ้าม่าน เฮ้ย เธอเนี่ยนะตัวปัญหาจริงๆเลย เฮ้ยมันว่ะโห เธอเธอดูนี่ดิอะไรก็ดูดิเนี่ยเราออกทีวีด้วยอ่ะไหนขอดูหน่อยสิช่องอะไรอ่ะ troom troom เหรอ เฮ้ยนี่รู้อะไรไหมฉันว่าเราน่าจะมีสระว่ายน้ำนะ ฉันจะกระโดดแล้วนะเออเออไม่กล้า
เฮ้ยเธอไม่กล้าดีแล้วอย่ากระโดดเลยนะ
ใช่อย่าเอ้ย
มีหางอีกแล้ว
ฉันว่านะเราน่าจะมีสไลเดอร์เป็นไงเธอว่าดีปะไม่ ไม่เหรอโอเคก็ได้วะ เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยปูแกมาได้ไง งั้นก็เอามาตกแต่งเตียงเลยแล้วกัน <laughs> ได้เวลากินขนมแล้วช็อกโกแลตไปไหนเอาเฮ้ย มีใครกินตัดหน้าเราอะใครอะ นี่ทุกคนยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าใครอะแอบกินช็อกโกแลตของฉันอะถ่ายรูปดีกว่าเรา <laughs> ให้น่ารักจังเฮ้ย ต่างหูฉันไปไหนเนี่ยฮะตรงนี้ไหมตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ล่ะ
เอานี่เธอ หาอะไรเนี่ย
โทษทีฉันหาต่างหู อ๋อรู้แล้วงั้นใส่ไฟเข้าไปอีกดีกว่าขอเปิดไฟเลยค่ะ เฮ้ยต่างหูฉันอยู่นี่ไง
โอ้โหดีอ่ะเอ๊เราจะทำอะไรต่อขอเปิดประตูมิติหน่อยแล้วกัน นี่หนู
ขอยืมหน่อยได้ปะไม่เอา
ฉันมีกิ๊บติดผมที่เป็นเพชรด้วยนะเอาปะ
โหยเจ๊ก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเอาไปดิโหยสวยอ่ะ
อู้งานดีเหอะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นของตกแต่งบ้าน นี่ไง อืมมีอะไรบ้างนะขออัปเดตแฟชั่นหน่อย
Wow.
มงกุฎสวยจังเลยอ่ะวิตายแล้วฉันอยากได้ โอ้ยได้มาแล้วจ้า <laughs> งานดีมากแม่
Hmm.
อ้าวเจ๊ใครจะจ่ายเนี่ยเออคือฉันฉันไม่มีตังค์อะ
Hmm.
เออเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้า จะจะช่วยด้วยอะไรกันเนี่ยสึนามิเหรอ นี่เธอเธอช่วยฉันหน่อยสิ
อะไรฉันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
นี่ช่วยปิดเครื่องหน่อยสิ
ฮะใครส่งข้อความมา
เออฉันก็ได้นะ เฮ้ยฉันมีมือถือตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคนชวนฉันไปเดทอ่ะ เดทเย้ แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงอะสาวๆทำไงดีวะ
โหยนี่เธอไม่ต้องคิดมากเลยดูนี่
เห็นไหม
โต๊ะเสริมสวยได้แล้ว
โอ้เฮ้ยฉันก่อน
นี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเออคือฉันไม่ได้ทำนะ ไหนดูซิ
นี่เธอ อย่ามากวนฉันจะได้ไหมเนี่ย
อย่าทะเลาะกันสิตั้งสติก่อนดูว่าใครนะตอนไหนโอเค เฮ้ยทำไมเรานัดเดทคนเดียวกันเลยอะ
ฉันว่าในหมอเนี่ยมันต้องได้รับการสั่งสอน
นัดคนละเวลาเหรอคะ
เออก็คนละชั่วโมงกันแล้วนี่เนย
ไปเร็วเข้า